ดูครับ Class สามสองศูนย์ศูนย์ครับ ตัวอัดใบอ้อยครับ อันนี้สองล้านกว่าครับ บวกกับรถนิวฮอลแลนด์ครับ นิวฮอลแลนด์ร้อยหกสิบห้าแรงครับ ที เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ครับ ทีมงานลิ้มเจริญครับ จานดาวเทียมกันเนี่ย <laughs> รถกวาดใบอ้อยครับ ทีมงานลิ้มเจริญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลิน by เขยคอนสารครับพาท่านผู้ชมมาดูรถอัดใบอ้อยครับ ตัวนิวฮอลแลนด์ครับแต่ตัวรถอัดเป็น Class ครับ สามสองศูนย์ศูนย์ครับ ตัวใหญ่ครับ รู้สึกว่าจะเป็นคันใหม่ครับแต่ราคาไม่แน่ใจครับ ยังไม่เจอเจ้าของครับ อันนี้ดูการทำงานไปก่อนครับ คันใหญ่มากครับ โอ้ อยู่แถว ติดติดกับเซิร์นครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นคอนสารครับข้ามเซิร์นไปฝั่งนู้นครับ ชุมแพครับ ติดกับถนนมะลิวันครับ เส้นชุมแพลมสักครับ โอ้คันใหญ่จริงๆครับ นิวฮอลแลนด์เท่าไหร่วะ ล้นแล้วครับ ปึ๊ก สี่ร้อยวัตต์กิโลครับ นี่ครับการเก็บใบอ้อยครับโดยที่ ชาวไร่ไม่ต้องเผาครับ เพื่อไปทำ เป็นเชื้อเพลิงโรงไฟฟ้าครับ รถกวาดพี่ ได้ไงอ่ะ รถกวาดอ่ะ ได้ค่าแรงไงพี่
ได้ตัน
ตันตันเท่าไหร่
ตันละ ห้าบาท
สิบห้าบาท แต่ถ้าคนคีบขับรถคีบอ่ะ
ก็ ก็ได้เหมือนกันเท่ากัน
สิบห้าบาทอืม แล้วคนคนคนขับอ่ะ คนขับได้เยอะหน่อย
กลับไปเยอะหน่อย
อืมประมาณเท่าไหร่
ก็ มีตอนละสามสิบเนี่ย
ตันละสามสิบอืมครับ อืม มาแล้วครับ นิวฮอลแลนด์ ทีมงานลิ้มเจริญ ปีที่แล้วก็มาครับ ปีนี้ก็มารับ อัดใบอ้อยตามเคยครับ แต่รู้สึกว่าปีนี้ จะเป็นคันใหม่ครับ นิวฮอลแลนด์ กับตัวอัดตัวคลาสตัวใหม่ครับ ตัวนี้นิวฮอลแลนด์ครับ ที เจ็ดสิบ ครับ โอ้ แสงไม่มีครับ ยักษ์ใหญ่ครับ คลาส อันนี้ไม่ถอดฝาออกครับ ปกติจะเปลือยเพราะซ่อมง่าย <laughs> มาดูครับก้อน ใบอ้อยครับ โอ้นี้อัดได้สวยมากครับ ก้อนสวยครับ รัดได้เสมอมากครับเนี่ย โอ้ เป็นแถวสวยครับ อันนี้คันใหม่ครับไม่ค่อยมีติดเลยครับ แล้วก็กวาดใบอ้อยไม่ค่อยสูงด้วยครับ เก็บได้ดีมากครับ ไม่มีสะดุดเลยครับ ตั้งตัวกวาดใบอ้อยได้ดีครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมรถอัดใบอ้อยครับของทีมงานลิ้มเจริญนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามทางเพจทางช่อง YouTube ของสนธยาพาเพลินด้วยนะครับสวัสดีครับ